พี่จะมาแชร์ประสบการณ์ real ๆ ในการทำข้อสอบ tu get Part CBT spoil ข้อสอบ
เราจะเจออะไรยังไงกันบ้างนะคะ เมื่อเราไปทำข้อสอบจริง
ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะจะเป็นหน้าจอที่เราจะเจอจริง ๆ เลยในการทำข้อสอบ
เขาจะประเมินจากด้านไหนบ้าง
เราจะพาทุกคนไปทำข้อสอบจริงค่ะแล้ว พร้อมหรือยัง part นี้เนี่ยจะต้องอาศัยสมาธิขั้นสูงสุดในการฟัง เขาบอกว่าไม่เคยมีใครได้เต็มเลย
สอบครั้งแรกนะคะ ไม่รู้ว่าจะต้องกดยังไงหน้าตาจะเป็นยังไง
ตอนนี้เนี่ย tu-get ก็มีการสอบแบบออนไลน์แล้วนะคะ มีสิ่งใดบ้างนะคะ ที่เราจะต้องรู้ไว้เป็นเทคนิคของเรา
บอกให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าเรื่องปุ่มสำคัญมากนะคะ อย่ากดมั่วๆนะทุกคน ถ้าไม่รู้ vocab ก็คือจบข่าว
This new fossil find นะแต่ว่าการค้นพบเนาะเราจะมีเทคนิคมากมายให้ในคอร์สเลยนะคะ ให้พวกเราเนี่ยได้ลองฝึกใช้ skill ทักษะต่างๆเนาะที่จะเอาตัวรอดได้ในเวลาอันจำกัดในห้องสอบนะคะ